มีเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมรีวิวแอป Deliveree ดูนะครับซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้วิ่งเลยถ้าพูดเอาแบบตรงๆไม่โกหกนะครับผมยังไม่ได้วิ่งเลยเนื่องจากว่า ผมสมัครไว้แล้วแหละ แต่เวลานะครับเราเปิดรับงานนะครับมันจะเป็นแบบนี้อันนี้คืองานล่วงหน้านะทุกคน มันคือจองล่วงหน้านะ เอาเข้าประเด็นเลยทุกคน ที่วิ่งLalamove เนี่ย จะรู้เลยว่ารูปแบบการวิ่งงานคือยังไงนะครับ Lalamove ก็คือ เราต้อง กดงานใช่ไหมครับเหมือนแย่งกดงาน แล้วก็จะมีระยะ ที่เข้ารับเท่าไหร่นะครับ แต่ แอป Deliveree นะครับ หนักกว่านั้นอีกนะทุกคนจะมองเห็นทุกงานนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมนะครับไปวิ่ง Lalamove นะครับไปรับงานไม่ใช่ ไปส่งงานที่ระยองนะครับ แล้วผมก็เปิด Deliveree ดูว่ามันจะมีงานไหมนะครับซึ่งงานที่มันเด้งมาทุกคน มันเด้งมา ให้ไปรับของที่กรุงเทพ ระยะทาง ประมาณ100กว่าโล150หรือเท่าไหร่นี่แหละทุกคน นี่แหละ คือ แอป Deliveree นะครับซึ่งเขาจะเปิด ให้ งานทุกตัวนะครับที่คนเรียกนะครับเนี่ย เห็นหมดเลยทุกคน เด้งมาบางทีนะครับ เนี่ยนี่จะเป็นเสียงอย่างนี้ เด้งมาบางที20กิโลทุกคนเห็นไหม บางที10กิโลอย่างเงี้ย คือมันจะเด้งมาหมดนะ ซึ่งผมก็เลย ไม่อยากจะแบบทำเจาะจงลึกเหมือนแบบ แอป Lalamove ต้องดูสัญลักษณ์ยังไงซึ่งถ้าให้ผมมองแล้วผมมองว่า Deliveree การเรียกใช้บริการ นะครับคนที่ใช้บริการค่อนข้างน้อยนะครับซึ่ง มันวัดจากตรงไหนที่ว่ารู้ว่าน้อยมากก็วัดจากงานนี่แหละครับในหน้านี้ มันจะบอกงานทุกตัวนะครับ ที่มีการเรียกผ่านแอปจะไม่ปิดการมองเห็นเท่าที่ผมสังเกตนะ แต่ในพื้นที่ที่ผมอยู่อ่ะมันจะไม่มีงานผมก็ไม่รู้ว่า คนที่เรียกใช้บริการ Deliveree เนี่ย เขาเป็นคนเรียกแบบไหนอาจจะเป็น พวกของ ห้องฟีดของพวกที่แบบเป็นเกี่ยวกับ แบบมันเป็นงาน เครดิตส่วนใหญ่นะที่ผมดูนะ และจะเป็นการจองล่วงหน้านะครับ มันเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจ ก็คืออาจจะเปิด ร้าน ขายเนื้อ นะครับหรืออาจจะเปิดร้านขายส่ง แล้วก็ นัดคนขับเข้าไปรับของที่ร้านแล้วก็ไปส่งที่ตามโรงแรมหรืออาจจะตามร้านค้านะครับเท่าที่ผม วิเคราะห์นะว่า ลูกค้าที่เรียกนะ เขาให้ส่งอะไรแล้วเขาให้ไปส่งที่ไหน นะครับ ซึ่งมันอาจจะต้องมีการช่วยยกแน่นอนแหละการช่วยยกแล้วก็ มีการวางบิล หรือเปล่านะครับแต่มันมีบริการเดินเอกสารด้วยนะบางทีไปส่งเสร็จเราเอกสารตรงนั้นนะครับไปส่งตาม เคอรี่หรือไปรษณีย์อีกทีหนึ่งมันมีหมดมันมีเหมือนแบบ เหมือนคล้ายๆบริษัทมีวางบิลมี ส่งเอกสารคืนให้ลูกค้าทุกอย่าง นะครับแล้วก็ระยะเวลานะครับในการที่เขาจะจ่ายเงินให้เราอาทิตย์ละครั้ง นะครับเหมือนเงินจะเข้าทุกวันอังคารถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผม ได้ทำข้อสอบก่อนนะครับเหมือนเราต้องเข้าไปดูวิดีโอก่อนตอนที่เราสมัครนะครับแล้วก็เข้าไปดูวิดีโอแล้วก็ทำข้อสอบจนผ่าน นะครับเผื่อบางคนอยากจะวิ่งจริงๆนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ว่าเฮ้ยพี่ รถ ผมเนี่ยติดสติกเกอร์ Lalamove ผมสามารถวิ่งได้ไหมหรือต้องแกะออกนะครับของผมนะครับผมถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสามารถถ่ายได้เลยนะครับเขาไม่ได้ซีเรียสว่าคุณวิ่งแอปไหนนะครับ ผมก็ ถ่ายแล้วผมก็ส่งไปเขาก็อนุมัตินะครับแล้วก็จ่ายค่าตรวจประวัติ140มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ120นี่แหละทุกคนเขาทำดำเนินเรื่องให้หมดเหมือนเขา เป็นคนตรวจประวัติให้เราเราแค่โอนเข้าแอปแล้วเขาไปดำเนินการเอง นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ติดต่อง่ายถ้าถามว่าเทียบกับแอปที่เราวิ่งนะครับ รู้สึกว่าการทำงานการประสานงานอะไรรวดเร็ว ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าแต่ก่อนผมวิ่งมอเตอร์ไซค์ของ Deliveree ผมก็วิ่งนะ แต่ก่อนอ่ะโอ้ยวิ่งดีทุกคนทุกแอปวิ่งดีราคาดีทั้งนั้นเพราะว่ามันเพิ่งมาตีตลาดไง อย่างเงี้ยมันก็เด้งเข้ามานะครับเนี่ย งานทั้งหมดมีแค่3งานนะคนที่เรียกในตอนนี้คือคนที่เรียกใช้บริการมีจำนวนน้อยพูดง่ายๆเลย นะครับอาจจะเป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วกันแต่ไม่แนะนำแล้วกัน เผื่อใคร อยากจะแบบมีหลายๆแอปเผื่อแบบอยู่ใกล้ตรงที่ลูกค้าเรียกอาจจะ เขาเรียกว่าช่วงรองานแอปอื่นอาจจะวิ่งงานนี้ก่อนนะครับแต่ส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรคุณไปศึกษาเองนะ ว่ามันรับงานยังไงมัน ดูสัญลักษณ์ยังไงเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผมดูแล้วมันไม่ได้ยากนะครับมันจะมีบอกสัญลักษณ์เนี่ยเอาผมดูให้คร่าวๆแล้วกันเผื่อใครแบบ ผมขอดูสัญลักษณ์หน่อยพี่มันเป็นยังไงทำไมมันดูยากดูอะไรเนี่ยมันจะบอกอย่างนี้เลยเห็นไหมทุกคน งานแนะนำงานในพื้นที่ประจำของคุณยกของขึ้นลงจากรถลูกค้าธุรกิจอย่างเงี้ยลูกค้าธุรกิจก็จะเป็นลูกค้าที่แบบเขาสมัครผูกกับ ผ่านDeliveree หรือเปล่าอันนี้ต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวแอป Deliveree คร่าวๆนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองโหลดมาแล้วก็สมัครดู นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย